น้ำหนักเบามากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็คมจริงๆ เนี่ย คมแบบนี้จะไปแทงปงแทงปาล์มแทงอะไรที่เราอยากตัดได้หมดเลยนะ เมื่อกี้ขนาดแทงกล้วยยังขาดเลยเห็นไหมให้ดูอีกทีนะ เห็นปะ คมจริงๆนะครับ แล้วก็ขุดดินดีด้วย อันนี้ซื้อมาขุดดินนะครับ สำหรับการกำจัดกล้วยเก่าๆแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้เสียม นี่ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเหยียบได้ด้วย เวลาเราขุดลงไปแล้วเราก็เหยียบ แต่ต้องเป็นดินนุ่มๆเลยนะ ถ้าดินแข็งเนี่ยขุดมาก่อน ขุดมันขึ้นมานะครับ เครื่องมือเราดีเราก็จะทำงานง่ายนะครับ แบบนี้นะ ง่ายเลยนะ ถ้าใครกำลังจะหาซื้อนะเดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆนี่ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบนะครับ ดูสัน หนา รับคมมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้ที่เพิ่มมามีให้เลือกอยู่ 2 แบบ เป็นแบบนี้กับแบบที่ไม่มีตัวนี้นะครับนี่แล้วก็จับถนัดมือนะ โอเคเลยน้ำหนักเบา ที่ชอบคือน้ำหนักเบาเนี่ยแหละแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะ ตัวนี้โอเคเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะ สั่งซื้อในตะกร้าล่างซ้ายมือนะครับ